สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยค่ะ ในช่วงเรื่องเล่าผีตาหลอกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บีก็จะมีเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังไปด้วยกัน เริ่มต้นเรื่องแรกนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้าน ที่เจอเจอนะคะ ผีหลอกที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวพัทยานะคะ อ่า เริ่มเรื่องเลยนะคะ เรื่องนี้ก็มีประมาณว่า ช่วงเดือนตุลาคม เราต้องเข้าฟังการประชุมวิชาการเครือข่ายวิศวกรรมเครื่องกลแห่งประเทศไทย วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ไม่ได้นำเสนอบทความนะคะ ไปเอาข้อมูลการทำวิจัยค่ะ และงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมดุสิตธานีพัทยานะคะ อันนี้ขอเอ่ยชื่อนะคะ เพราะไม่ใช่โรงแรมที่เกิดเหตุ ตอนแรกก็ดีใจมากว่าภาควิชาต้องพาไปโรงแรมนี้ แต่แล้วก็ต้องสิ้นหวังเมื่อเราต้องไปพักโรงแรมอื่นที่อยู่ใกล้ๆ พวกเราทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน พร้อมเดินทางไปที่พัทยาด้วยรถตู้ แต่แยกสองคันค่ะ สิบสาม คนแรกไปคันที่หนึ่ง ส่วนเรานั่งคันที่สองกับสมาชิกอีกสิบท่าน เดินทางถึงโรงแรมประมาณสี่ทุ่มค่ะ ตอนเช้ามาข้างในเราก็ยกมือไหว้ศาลพระภูมิหน้าโรงแรม เพื่อขอให้ท่านดูแลปกปักรักษา และในช่วงนั้นประเทศไทยเรามีพายุเข้า ฝนตก ฟ้าผ่า ไฟดับ บิ้วมากอะบรรยากาศ โรงแรมเข้าไปจากซอยถนนใหญ่ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆค่ะ ลักษณะโรงแรมเป็นตึกคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ มีสระว่ายน้ำข้างหลัง ลิฟต์ที่ขึ้นไปก็แคบๆ เข้าได้ไม่เกินสี่คนค่ะ เมื่อถึงชั้นสี่ สิ่งที่พบเห็นระหว่างทางคือ น้ำฝนที่สาดเข้ามา เจิ่งนองไปหมด ไฟกระพริบ ตกตกดับดับ โอ้โห บิ้วเข้าไปอีก เราได้พักกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เป็นหนึ่งในอีกทีมที่ต้องนำเสนอผลงาน ซึ่งห้องต้นเรื่องคือห้อง สี่ ศูนย์เจ็ด เราเป็นคนไขกุญแจเข้าไปในห้อง แวบแรกที่เข้าไป ในใจก็คิดว่า คืนนี้กูต้องเจอแน่ๆ แต่เราไม่ได้บอกพี่เขานะคะ พอวางของอะไรเสร็จ จัดห้องเสร็จ เดินเช็คโน่นนี่นั่นเสร็จ ก็อาบน้ำต่อเลยค่ะ ง่วงนอนมากๆ เพลียสุดๆ เพราะเดินทางมาทั้งวัน ลืมบอกไปค่ะ ห้องนี้เป็นเตียงเดี่ยว เพราะฉะนั้นเรากับพี่ต้องนอนเตียงเดียวกัน แต่พระเจ้าช่วย ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ พี่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า เดี๋ยวพี่ขอไปซ้อมนำเสนอผลงานพรุ่งนี้กับเพื่อนอีกห้องก่อนนะ แล้วนางก็จากเราไป ปล่อยให้เราอยู่ห้องเจ้าปัญหานั้นคนเดียว เปลี่ยวสุดๆ ไอเราก็คิดว่า <laughs> เอาอีกแล้ว ทิ้งกูซะและ คือบอกตรงๆค่ะ คืนนั้นกลัวมาก ไม่รู้เพราะอะไร ก็เลยลดความกลัวลง โดยการเปิดทีวีดังๆ นอนแข่งกับเสียงแอร์ ในห้องที่ดังราวกับโรงน้ำแข็ง และเปิดไฟทุกหลอดในห้อง ก่อนที่จะสวดมนต์ไหว้พระแผ่ส่วนกุศล สักพัก ด้วยความที่ง่วงเราก็ผล็อยหลับไป ในระหว่างที่เรานอนสภาพอากาศข้างนอกโรงแรม ฝนตกแรงมากๆ ฟ้าผ่าดังสุดๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราตื่น แต่ก็ได้ยินอยู่แว่วๆ สำหรับเสียงฟ้าค่ะ เวลานอนของเราก็ผ่านไปจนกระทั่งเรามาสะดุ้งตื่นเพราะเสียงฟ้าผ่าแรงมาก ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆ เมื่อเรากำลังดูเวลาจากมือถือ อยู่ๆ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเสียงชักโครกในห้องน้ำดังขึ้น เสียงฝักบัวในห้องน้ำถูกเปิด น้ำไหล แล้วก็ถูกปิด ณ จุดจุดนี้เราคิดว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นคงกลับมาจากห้องเพื่อนแล้ว คงจะเข้าห้องตอนเรานอนอยู่ ก็เลยคิดว่าจะไม่นอนต่อ รอพี่คนนั้นออกจากห้องน้ำแล้วค่อยนอนพร้อมกัน ไอเราก็นอนรอห้านาทีก็แล้ว สิบนาทีก็แล้ว ทำไมพี่เขายังไม่ออกมาอีกฟะ หรือว่าปลดทุกข์ เราก็รออีกสิบนาที ก็ไม่มีใครออกมาจากห้องน้ำเลย ตอนนั้นสติแตกแล้วกลัวมาก คือบรรยากาศตอนนั้นมันให้มากๆค่ะ เย็นๆเยือกๆหนาวๆ ฝนตกฟ้าร้อง ในระหว่างที่เราตกใจอยู่นั้น อยู่ๆ ไฟในห้องก็ดับค่ะ โอ้โห มาดับอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ บอกเลยว่าแทบช็อก เรานอนช็อกบนเตียง ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ สักพักประมาณเกือบหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนี่เหมือนหนึ่งปี นานแทบขาดใจเลยนะคะ หนึ่งนาทีนั้นไฟก็มาค่ะ เราคุมโปงด้วยความกลัว แล้วก็หลับไปแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น อยู่ๆเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใส่ชุดสีขาว เดินออกมาจากห้องน้ำ เดินมาทางเตียงเรา และเดินมาฝั่งที่เรานอน แล้วก็ยื่นหน้าลงมาใกล้เรา มองเราแล้วยิ้ม แล้วก็หายตัวไป แล้วเราก็หลับต่อ อันนี้หลับแบบหลับเลยนะคะ พอตื่นเช้ามาพบว่าไม่มีใครนอนที่เตียง ซึ่งแสดงว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้กลับมานอน สักพักนางเปิดประตูเข้ามาด้วยกุญแจห้องอีกดอกค่ะ เราเลยถามว่าเมื่อคืนพี่ได้เข้ามาในห้องปะ ช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้นี้นี้นะ เราก็อธิบายและถามไป พี่เขาก็ตอบมาว่าไม่นี่ เมื่อคืนพี่นอนกับเพื่อนไม่ได้เข้ามาเลย <laughs> คำตอบของพี่แกเป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไปเอง เราไม่ได้เล่าให้พี่เขาฟังค่ะ พอพี่เขาตอบเราเสร็จ พี่ก็เลยเข้าไปอาบน้ำ เราเลยใช้เวลานี้สวดมนต์และแผ่ส่วนกุศลให้ผู้หญิงท่านนั้นไปค่ะ ดูทรงแล้วท่านคงอยากได้ส่วนกุศลค่ะ เลยอยากให้เราสวดมนต์ให้ ส่วนประวัติของโรงแรมอันนี้เราไม่ได้ถามค่ะ ไม่กล้าถาม กลัวถูกหาว่าบ้า เช้าวันนั้นเราตัดสินใจว่าเราจะไม่อาบน้ำ จะไม่ไปในงานด้วย เพราะขี้เกียจ อีกใจก็อยากให้เขาเปลี่ยนโรงแรม เพราะนอนที่นี่ไม่ไหวแล้ว กลัวมากอ่ะ สุขภาพจิตเสียสุดๆ สุดท้ายแล้วทางภาควิชาให้เปลี่ยนโรงแรมได้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นคือดีใจมากๆ รอดแล้ว บอกเลยค่ะ ถ้านอนอีกวันมีตายแน่ๆ ช็อกชัวร์ๆ ส่วนโรงแรมที่สองไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ นอนหลับสบายใจ ผมเป็นลูกแหง่ติดพ่อครับ สมัยผมเด็กๆ มักจะร้องงอแงไปทำงานกับพ่อด้วย ติดพ่อมากถึงขนาดเอาเชือกผูกไว้กับขาพ่อ เพื่อที่ตื่นไปทำงานกับพ่อด้วย ครั้งหนึ่งพ่อผมต้องไปทำงานตอนห้าทุ่ม ตอนนั้นผมอยู่ประถมศึกษาปีที่สาม อยากไปทำงานกับพ่อมากๆ แต่กลัวพ่อไม่ให้ไป เพราะพรุ่งนี้มีต้องเรียนหนังสือ และพ่อผมมักจะแอบลุกจากเตียงเพื่อเตรียมตัวไปทำงาน โดยที่ผมยังหลับอยู่ ผมเลยเอาเชือกผูกปลายเท้าพ่อไว้กับปลายเท้าของผม พอพ่อตื่นจะไปทำงาน เชือกมันจะกระตุก และผมก็จะตื่นและขอไปด้วย สรุปว่าด้วยการตื้อของผมก็ได้ไปทำงานกับพ่อในที่สุด ขบวนที่ไปวันนั้นเป็นขบวนรถสินค้า มีหัวรถจักรหนึ่งตู้ ตู้สินค้าสิบสองตู้ และตู้พอหอ ตู้รถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อ ซึ่งตู้นี้คือตู้ที่พนักงานใช้ทำงานอยู่บนขบวนรถ มีพหลพันธ์ พ่อผม และไอเด็กติดพ่อรวมสามชีวิต ขณะที่รถไฟแล่นไปเรื่อยๆ เวลาขณะนั้นประมาณตีสองก็เกิดเหตุการณ์หัวจักรเสีย ต้องจอดรอเปลี่ยนหัวจักรใหม่ ตอนนั้นรถจอดนิ่งๆ รอหัวจักรกลางป่าเขามืดๆ ไฟไม่มี ในตู้พอหอนั้นมืดมาก เพราะหลอดไฟบนตู้เสีย ผมเลยเดินออกมาที่ท้ายตู้พอหอ ซึ่งท้ายตู้พอหอนี้จะมีคล้ายๆพวงมาลัย ซึ่งเอาไว้ห้ามล้อ ผมก็มายืนเกาะเอาไว้ มองไปรอบๆ ก็ยังพอมองเห็นอะไรบ้างจากแสงพระจันทร์ ผมมองไปรอบๆ ก็เห็นเป็นป่า เป็นภูเขา ดูแล้วไม่น่าจะมีบ้านคนแถวนี้ ขณะที่มองอะไรเพลินๆอยู่นั้น ผมก็สังเกตเห็นแสงไฟสปอตไลท์ สว่างๆมาทางหัวขบวน เหมือนจะมีรถไฟอีกขบวนวิ่งสวนมา ผมก็ไม่สนใจมาก แต่พอขบวนเริ่มเข้ามาใกล้ ผมก็มองไป เป็นขบวนรถโดยสาร แต่ตู้โบกี้แปลกมาก เหมือนเป็นโบกี้ที่เลิกใช้งานแล้ว มันดูเก่าและโทรมมากๆ รถไฟขบวนนี้วิ่งช้าๆ ผิดสังเกต ผมมองไปที่ตู้โดยสาร เห็นผู้โดยสารนั่งกันปกติ แต่ที่แปลกคือ ทุกคนนั่งหันหน้ามองกันและกัน หน้านิ่งๆ จ้องหน้ากันอยู่ เขาจ้องหน้ากันเอง ไม่ได้มองมาที่ผมนะครับ แต่เมื่อผมมองไปสักพัก ผู้โดยสารเหล่านั้นเริ่มหันหน้ามามองผม มามองที่ผมพร้อมกัน ตอนนั้นผมรู้สึกแปลกๆ แล้วต่อมาทุกคนเริ่มยิ้มให้ผม แต่ปากของแต่ละคนค่อยๆกว้างขึ้น กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบถึงใบหู ตอนนั้นผมอึ้งบอกไม่ถูกว่ากลัวหรือเปล่า แต่มันก้าวขาไม่ออก ผมยืนดูรถขบวนนั้นค่อยๆวิ่งผ่านไปช้าๆ ทุกคนยังยิ้มมาที่ผม และขบวนรถนั้นก็ค่อยๆวิ่งหายไปในความมืด เข้าไปในป่าอีกด้าน ผมยังยืนเกาะอยู่ที่พวงมาลัยห้ามล้อ ตัวแข็ง ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ยืนตรงนั้นนานแค่ไหน จนพ่อเดินมาเรียก ให้เข้าไปในตู้ เพราะรถหัวจักรมาเปลี่ยนแล้ว ขบวนรถของผมจึงค่อยๆวิ่งจากจุดเกิดเหตุนั้นไป ต่อมาเมื่อถึงสถานีปลายทางในตอนเช้า ผมยังไม่เล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง แต่ถามพ่อว่าช่วงเวลานั้นที่เรารอเปลี่ยนหัวจักรอยู่กลางเขา ได้มีขบวนรถโดยสารวิ่งสวนมาหรือไม่ พ่อบอกไม่มี เพราะทางนั้นมีรางรถไฟแค่รางเดียว คือรางที่ขบวนผมอยู่ จะมีขบวนอื่นสวนมาได้ยังไง แค่นั้นแหละ ผมกลับเข้าไปในนอนในรันนิ่ง และยกเลิกการเที่ยวในวันนั้น ทุกรายการ ทั้งที่พ่อจะพาไปเล่นน้ำตก และเมื่อกลับมาถึงบ้าน ผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าที่ตรงนั้นเคยมีอุบัติเหตุรถไฟตกราง และตู้โบกี้ตกเขาด้วย มีผู้เสียชีวิตมากมาย และหลังจากนั้น ผมก็ไม่ค่อยงอแง ไม่ค่อยร้องตามพ่อไปทำงาน แต่ก็ขอไปบ้างนานๆที ใครในห้อง เราต้องขอแนะนำตัวก่อน เราชื่ออ้ำ เป็นคนกรุงเทพมหานคร แต่ด้วยความเป็นเด็กมหาลัย และเป็นคนชอบเที่ยวมากๆ จึงไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆคนเดียว เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของตอนเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ซึ่งเราได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ตอนแรกเราวางแผนจะไปที่นั่นสองคืนสามวัน จึงติดต่อกับเพื่อนไว้ชื่อแป้ง คือแป้งเป็นเพื่อนสมัยมัธยม แต่มาเรียนต่อที่เชียงใหม่ ซึ่งเรากับแป้งสนิทกันมาก เลยขอไปอยู่ด้วยซะเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาถึงที่เชียงใหม่ตอนบ่ายๆ ซึ่งก็ให้แป้งมารับที่สถานีรถไฟ จากนั้นแป้งก็ชวนเราไปนั่งจิบกาแฟชิลๆแถวหน้ามอ คุยเรื่อยเปื่อยถามเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบตามประสาคนที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายปี แป้งเล่าว่า ตอนนี้พักอยู่กับรูมเมทชื่อมด มดเป็นคนเชียงใหม่เรียนคณะเดียวกัน แต่ช่วงนี้นางมีปัญหากับแฟน ทะเลาะกันเป็นประจำ ซึ่งหลังจากที่เราก็โอเค ไม่มีปัญหาหรอกมาอยู่แค่สองคืนเอง ตกเย็นหลังจากที่เราทานหมูกระทะกับแป้งเสร็จ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน จึงโทรถามมดว่าตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรอยู่ คำตอบที่ได้คือ อยู่ที่ห้องเหมือนเดิม ฝากซื้อข้าวกับยาพารามาให้ด้วยละกัน เรากับแป้งก็เลยไปซื้อกับข้าวซื้อยาพารา ระหว่างทางแป้งบอกกับเราว่า เวลานางทะเลาะกับแฟน นางจะเป็นแบบนี้ นางจะชอบนอนซมอยู่ในห้อง แต่อย่าไปกังวลเลย สักพักมันก็ดีกันเอง กูชินละ เมื่อเรากับแป้งมาถึงที่ห้องก็พบว่ามด นางนอนอยู่ที่เตียง เขี่ยโทรศัพท์ไปมาอยู่บนที่นอน จากนั้นแป้งก็แนะนำเราให้กับมดว่า คืนนี้จะมานอนด้วย ซึ่งมดก็ไม่มีปัญหา จากนั้นแป้งก็จัดเตรียมที่นอนให้เรา ในห้องของแป้งถือว่าไม่ใหญ่มาก แต่ก็พออยู่ได้ ในห้องก็จะมีเตียงใหญ่ๆหนึ่งเตียง มีตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง ข้างนอกก็จะเป็นระเบียง มีประตูกระจกกั้นไว้ ซึ่งบอกก่อนว่าระเบียงข้างนอกห้องสวยมากๆค่ะ เห็นวิวดอยสุเทพชัดแจ๋วเลย ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ถัดจากประตูกระจกลานเลื่อนก็จะเป็นห้องน้ำ โดยรวมถือว่าน่าอยู่เลยทีเดียว เราก็รีบอาบน้ำอะไรเสร็จสรรพ เพราะความเหนื่อยจากการเดินทางจึงทำให้เราง่วงมาก เรานอนพอดีกับประตูกระจกบานเลื่อนของระเบียงห้อง ซึ่งไม่ได้ปิดผ้าม่านเอาไว้ เราก็ปลุกนาฬิกามือถือเอาไว้ตอนตีห้า เพราะเราวางแผนว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดชมวิวดอยสุเทพในตอนเช้า ตอนตีห้าที่มือถือได้ตั้งปลุกดังขึ้น ด้วยความงัวเงียในตอนเช้า เราก็ลืมตาขึ้นมา มองไปที่ระเบียง ในจังหวะนั้น เราเห็นเหมือนว่ามีใครโดดลงมา ห้องของแป้ง ซึ่งอยู่ชั้นสาม ซึ่งหอพักมีทั้งหมดห้าชั้นนะคะ ด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งออกไปที่นอกระเบียง กลัวว่าจะมีคนโดดตึก แต่ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลย เราก็คิดว่าเราคงตาฝาดไปเองล่ะ เราก็คิดในใจ หลังจากเราอาบน้ำเสร็จ เราก็ปลุกแป้งให้ไปอาบน้ำ เพื่อจะได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นทัน หลังจากที่เรากับแป้งเตรียมพร้อมกันเสร็จแล้ว เราก็รีบออกมาจากห้องโดยทันที ทิ้งให้มดอยู่ที่ห้องคนเดียว เนื่องจากมดนางไม่สบาย นางเลยไม่ไปไหนทั้งนั้น เมื่อคืนเราก็ชวนนางไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันแล้วหลายรอบ หลังจากที่เรากับแป้งไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จ สายๆไปเที่ยวสวนสัตว์ต่อ แล้วตอนบ่ายก็เข้ามาเที่ยวในมหาลัย จนกระทั่งถึงตอนเย็นเรากับแป้งก็เลยตกลงว่าจะไปเที่ยวผับกัน จึงต้องกลับไปที่ห้องของแป้งเพื่อไปอาบน้ำ เปลี่ยนชุดสำหรับการไปเที่ยวคืนนี้ เมื่อมาถึงห้องก็พบว่ามดยังนอนซมอยู่ที่ห้องเขี่ยมือถือไปมาอยู่ ตอนนั้นแป้งเข้าไปอาบน้ำก่อน ระหว่างนั้นมดก็บอกกับเราว่า กูเครียดว่ะ ทำไมชีวิตต้องมาเจอคนเฮงซวยอย่างนี้ด้วย จากนั้นนางก็ร้องไห้โฮออกมา กูไม่อยากให้แป้งไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องที่ทะเลาะกับแฟนบ่อยๆ เพราะแค่เรื่องการเรียนอีแป้งมันก็เครียดมากพอตัวอยู่แล้ว เราก็ได้แต่ปลอบใจนาง เพราะเรารู้เพียงแค่ว่านางมีปัญหาเรื่องทะเลาะกับแฟน เอาน่า ชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดา ใครมันจะไปเจอกับเรื่องร้ายๆได้ตลอดปะวะ เราก็พยายามบอกให้นางอดทนเข้าไว้ หลังจากแป้งอาบน้ำเสร็จ เราก็เข้าไปอาบน้ำต่อ และก็เดินทางไปที่ผับแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ เราไปกับแป้งสองคน เพราะมดนางคงไม่อยากไปไหน แป้งบอกกับเราว่า ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยนางไปเถอะ กูชินละ เชื่อเหอะ สักพักแฟนมันคงมาง้อแหละ อย่าไปคิดมาก ไปเที่ยวกันดีกว่า หลังจากไปเที่ยวที่ผับจนประมาณตีหนึ่งกว่า เรากับแป้งได้กลับมาที่ห้อง พบว่าห้องถูกล็อกกลอนจากด้านใน จึงให้เปิดเข้าไปในห้องไม่ได้ แป้งจึงเคาะประตูหลายที แต่ก็ไม่มีใครมาเปิด ได้ยินเสียงเพียงแค่เก้าอี้ที่อยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เหมือนมีคนลุก แต่ไม่มีใครมาเปิดประตูให้ แป้งจึงโทรหามดด้วยความเป็นห่วง เสียงโทรศัพท์ของมดดังขึ้นในห้อง แต่ไม่มีคนรับสาย แป้งจึงตะโกนเรียกมดและเคาะประตูเสียงดังมาก จนข้างห้องออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างนั้นภายในห้องมีเสียงของตกลงมา เสียงประตูห้องน้ำปิดเปิด เสียงประตูกระจกบานเลื่อนหลังห้องถูกเลื่อนไปมา แป้งจึงบอกให้เราไปตามยามที่ข้างล่างให้หน่อย ส่วนตัวแป้งเองจะปีนระเบียงจากห้องข้างๆเพื่อเข้าไปในห้องของตัวเอง เราก็รีบวิ่งไปตามยามที่ด้านล่าง จนมาเจอยาม แล้วเราก็อธิบายว่าเพื่อนเราอยู่ข้างในห้องไม่ยอมเปิด แล้วกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี ขอให้ช่วยขึ้นไปดูให้หน่อย ในขณะที่กำลังจะเดินขึ้นไปตรงบันไดชั้นที่หนึ่ง เราก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง อ้าว อ้ำ กลับมาแล้วเหรอ อีแป้งอยู่ไหนล่ะ เมื่อเราหันกลับไปดูพบว่ามดอยู่ด้านหลัง มด นี่แกไม่ได้อยู่ในห้องเหรอ เราถามด้วยความสงสัย เปล่านี่ เมื่อกี้แฟนเรามาหา ตอนนี้เราดีกันละ เราเลยอยากออกไปหาอะไรกินกับแฟน เพิ่งจะกลับมาเนี่ย แต่ดันลืมโทรศัพท์ทิ้งไว้ในห้อง เลยไม่ได้บอกไว้ก่อน มดตอบ อ้าว แล้วใครอยู่ในห้อง ตอนนั้นเราวิ่งตาตื่นจนขึ้นไปถึงที่ห้อง พบว่าประตูห้องถูกเปิดออก แต่แป้งดันไม่อยู่ที่ห้อง เราจึงได้ไปเคาะห้องข้างๆที่แป้งขอเข้าไป เพื่อปีนเข้าห้องของตัวเอง จากนั้นห้องข้างๆก็เปิดประตูและพบว่าแป้งมีอาการตัวสั่นและหวาดผวา เรากับมดถามอะไรก็ไม่ยอมตอบ เอาแต่พูดว่าไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ที่นี่แล้ว ขอไปอยู่ที่อื่นได้ไหม กูกลัว พร้อมกับร้องไห้ออกมา เพื่อนข้างห้องได้บอกกับเราว่า เมื่อกี้ตอนที่เพื่อนของเรากำลังปีนข้ามห้องไป ตอนนั้นเขาก็ช่วยจับเพื่อนเราไว้ กลัวว่าเพื่อนของเรามันจะตก ตอนที่เพื่อนขอเรากำลังชะเง้อหน้า ข้ามกำแพงเข้าไปในห้องของตัวเอง ตอนนั้นนะ เพื่อนของเราก็เหมือนตกใจอะไรสักอย่าง กลับเข้ามาที่ห้องนี้ทันที ถามว่าเป็นอะไรก็ไม่ยอมตอบ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน สุดท้ายมดจึงบอกว่า งั้นไปนอนที่หอแฟนของมดก่อนก็ได้ พรุ่งนี้เช้าค่อยเข้ามาใหม่ รอให้สติของอีแป้งมันกลับมาค่อยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนเช้าของอีกวันหนึ่งที่หอของแฟนมด แป้งมันก็ยอมเล่าว่าเมื่อคืนมันเจออะไร ตอนนั้นก็เป็นห่วงอีมดมากกว่า มันจะทำอะไรโง่ๆ กูก็เลยขอคนที่อยู่ข้างห้องจับตัวกู ประคองข้ามกำแพงให้หน่อย แต่ตอนที่กูเอาหัวชะโงกเข้าไปดูที่ห้อง ในห้องมีเพียงไฟจากโต๊ะเครื่องแป้งสลัวสลัวเปิดไว้ ตรงกลางห้อง กูเจอคนยืนอยู่ไม่ใช่อีมดแน่ๆ เป็นผู้หญิงตัวสูง ผมยาว ใส่เสื้อสีขาว ที่กูเห็นเขาหันหน้าเข้าไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง จากนั้นเขาก็หันหน้ามาหากู จังหวะนั้นกูสติแตกไปเลย กูยังจำใบหน้านั้นได้ดี รอยยิ้มฉีกกว้าง ปากสีแดง ในตามีแค่สีขาว กูไม่อยากกลับไปหอนั้นอีกแล้วว่ะ กูกลัว หลังจากวันนั้นเรากลับมากรุงเทพ เราติดต่อไปหาแป้ง แป้งบอกว่าแป้งกับมดย้ายออกจากหอเลยตั้งแต่วันนั้น แป้งไม่สามารถอยู่ที่ห้องนั้นได้จริงๆ และแป้งก็เกรงใจว่าใครที่จะเช่าห้องนั้นต่อ ก็คิดดีๆหน่อยละกัน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ไปก็เช่นเคย บีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ผีไม่หลอก สวัสดีค่ะ